โอเคพี่น้องเอ้ยจะได้ขึ้นเรือสิพาเขาไปเลาะเบิ่งหมู่บ้านแล้วเด้อบัดนี้ต่อกัน
เออ โอ้ยมันได้เข้าแก้ตัวละสามสิบสอง เออ
น่ะสามจุดห้าเนี่ยโว้ยบ่อันนั้นดอกเรือลำซำนี้นะ <laughs> ขออนุญาต ได้เป็นเศร้าผู้
ได้นะ เอามาเลย
ไป เข้าไป เข้าไปเข้าไป เข้าไป
แล้วไม่พายเนี่ย
ช่วย มันก็นำคนละทางได้จอย
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยขึ้นเรือกำลังสิขึ้นเรือ
อันนี้ก็คือบ่ปินหนาไป
เอ้าถ่ายดำมุมข้างหลัง
ว่าเขาจะเอาทางหนาไป
เอามาเลย
บ่เหินไม่แถว
ไม่พายเขาก็เอาโอ้ย
เคลื่อนออกเลยพี่น้องเอ้ย อ่าขนเครื่องขนของออกมา
มือได้จอย
อืม สำนี้ยังธรรมดาดอก
มึงป้าจะได้ไม่พายนะ
เปิดคลิป
นี่พี่น้องกำลังเคลื่อนออกไป
ออกตัวได้ออกตัวไหน
เบิ่งไปนำกันพี่น้อง
กินแล้วดาว กำลังสินั่งเรือออกไปเบิ่งสถานการณ์ทางหมู่บ้านนะคะนะพี่น้องนั่งเรือเข้าไปเนาะแม่นออก
<laughs> นี่สิเป็นเรือพี่น้องเรือก็หลายอยู่
น่ะเก้าและสักปี เบิ่งหมู่บ้านแถวๆหม้องพวกเขาไปบริจาคที่แล้วนี่พี่น้องเอ้ยยังคิดว่าบ่ลาว
เข้าเบิ่ง
แต่ช่วงเฮาบ่ทันใส่
ท่าข้ามเลียนแล้วก็
พี่เป็นยังตัว
ละหาน้ำ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้นแม่เบิ่งเบิ่ง สิไปนำผู้เจ้านะฮะเนาะมาเจ้าน่ะอุ้ยบ่ได้กว่า
โบมันหาพระเจ้าพระเจ้าไปแล้วพระเจ้านั่งรถวิโก้ออกไปแล้วมาลายขนาด
เอาขึ้นเฮือนำได้บ่
<laughs>
มันเห็นตาเห็นบาปมัน แต่พี่น้อง เจ้าของเฮือนเขาเจ้าน่ะ บางคนแบบคนหนึ่งสองคนน่ะนะพี่น้องที่เฝ้าเพื่อนน่ะเขาเจ้าน่ะป้าออกมาเบิด
อืม
ทาง
ไม่มันขาบ่ดิเอาเด้อมาเด้อ
ฮะ
ข้าว ห้องน้ำก็เขาน่ะเลิกเราในนี้นะ
เออ เรือใหญ่นะ
น้ำมันปึกดา
ไปไปไป ไปอยู่ประจำที่
เสื้อซูซี่มันก็บ่มีแล้ว
ไม่มีแต่ซูโซกนี่นะ
ไปใส่ซูซี่
อืม
โอ้ยหอนหาพระเจ้า
โอ้ยเพื่อมันคือเงียงๆอันนี้ว่ะ
เอ้า ก่อนบ่เคยขี่เรือจักเทื่อนี่
ว้ายยากได้เลย
หอนหาพระเจ้ามานะเอามาขึ้นเพื่อนน้ำเนี่ย
นะพี่น้อง
เก็บบาปมัน
<laughs>
ขึ้นกับบ่มีบอลอยู่อยู่บ้านน่ะมันท่วมมันน่ะ โอ้ยปริวาน
กลับกลับกลับ
ดีบ่
ไปอยู่โคกพู้น
โอ้มีแล้ว
อ่า
หาพระเจ้าหาพระเจ้าได้นะ
แต่อีโตนเนาะอันนี้ฮะกำลังสิออกไปสิเข่านะนะจ๊ะ ฮะกำลังสิเข่าละฮะนะสิเข่าไปเบิ่ง ตามบ้านตามเรือนเพิ่น
คนเครื่องออกมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่า สถานการณ์น้ำนี่กำลังสิขึ้นสิขึ้นเรื่อยๆนะเบิ่ง เพราะว่าทางเทิงกำลังเร่งปล่อยเขื่อนปล่อยอั่นน้ำจากเขื่อน
เจ้าก็นั่งเรือออกมาเนาะ
พอเลยเนาะ
หนทางนั้นตื้นๆได้น่ะ เออเฮาแล่นอยู่ขอกทางนั้นนี่นะ
เออ
นี่หนทางมันบ่ได้เลิกว่านี่
ข้าวเขาเขาจะเกี่ยวมาทำ
อืมน่ะ
เจ้าก็เรียนแต่
งัวเขาเจ้าก็
โอ้ยวันมันคาโซ่ก็มันไปบ่ได้เลยนะ
เตรียมเด้อสูเด้อมื้อแลงเด้อ <laughs> น้ำยังสิขึ้นอยู่
เขาจะเอาออกมาแล้ว มาหอดเพียง
มาฮอดนี่มันคาโศกบ่
คาโซ่มันไปบ่ได้เลยอ่ะ
ไปบ่ได้
มันจะออกห่างๆเนี้ย
เออ
อย่ามาตกน้ำแบบอย่ามาตกเด้อย่าเชื่อสรุปเป็นลูกมือเอา
เกิดเจ้าของอ่ะ
จะใช้เฮือนเจ้าน่ะ
ใส่กับเจ้าน่ะ
นี่เด้
เออ
เอาของกินไปในก่อน
โดยโดย
เอาไปขายก่อนไปขายดู
อืม
เอาตัวนี้ตู้ เอาตัวนี้ไปยัง มึงเด้อมือเด้ออย่าจับ
ระวังเด้อนี่อย่าจับพิมพ์เพื่อเด้อ
อย่าจับอย่าจับขอบเพื่อเด้อ
ไป มือเด้อไปไปไป
อันนี้เป็นหมู่บ้าน โอ้ยไก่
ใส่ ขี่เพื่องกันแล้ว ขี่เพื่องทา อื
ไปมาไม่พายก่อน
ม
น้ำไหลแห้งเลย
น้ำแห้งและน้ำน้ำน้ำเซ
เขามาหมู่บ้านแล้วน้ำไหลแห้งแล้วตอนอยู่นอกนะน้ำ
น้ำเซไหลลัดเด้มันลัดลงหลุม
ตู้
อืม
เตี้ยเตี้ยเอาเลยแม่ของกินนะ
อ๋อ อันนี้เฮือนเราบ่นี่
เออ
ถ่ายเอาเนี่ยถ่ายเอาเนี่ย โอ้ยลงมาหาคอ
<laughs>
เอาว่าดึงเข้าก่อน ใช้ไม่พายเนี่ยเตี้ย
โอ้ย
ไก่พี่น้องเอ้ย ไก่ปั้นใส่กระสังเลี้ยงเลี้ยงไก่
น้ำเขาเหือบ่นี่บ่
<laughs> บ่มันมีแต่คอน หลังนี่น่ะสิคุงเลยพี่น้องเอ้ยนี่ สิท่วมแล้วยังบ่หลายประมาณยี่สิบเซน สามสิบเซน
นี่แหละทาง
เออ
อันนี้ทางเนาะ
เออแม่นแล้ว
แม่น
สวัสดี บอกว่าพี่น้องเป็นเรือเนาะได้มา ตอนนี้ อยู่ในหนทาง อยู่เรือแล้วก็
หนทางพี่น้อง
ในหนทางเนาะในเส้นทางนะตลอด
อาจีนบ่แต่มันว่าเข้าเครื่องเข้า
เรือนสองชั้น
ฮ้านจีน
เออจีนมาถึงก็เปิดสองสามมือน้ำท่วมซ้ำ
เออ ฮ้าน
เพิ่นก็บ้ามัน
ขนเครื่องมาบักลายมาขายเพราะว่า
เครื่องอยู่เทิงบน
ขออภัยหลายเด้อ
กำลังได้ขายดีมากันนะ
<laughs>
ระยะนำลงสู้ไม่
อืม บ้านท่าคำเลียนน่ะมันสิสูงกว่าละหาน้ำเลยพี่น้องเอ้ยมันสิบ่ทันท่วมสูงกว่านี้
เอาบ้านไปบ้าน เป็นได้ตาเก็บยาวทางพุ่น ไม่บอก
นี่ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันที่
แผ่ได้แผ่ตัวนี้
ที่ ที่บ้าน
ปั๊มน้ำมันขึ้นปีนั่นนะ
ถ้ามันขึ้นมันก็รีบแต่ป้ายแต่แต่เศร้า
นี่นะ
เออ
ยังอยู่บ่ยังแพ้อยู่ส่ำเก่านี่
ยังอยู่นี่ ในเรือนค่อยนะว่า มันมีแม่แก้วเนี่ยมันถ้ามันขึ้นมันต้องรีบคือว่า
อ๋อ ย้านมันมากลางคืนแหละน้ำน่ะ
บ่บ่ถ้ามันมา
พยานแต่พายุมาไหม้นั่น
เออ เพราะว่าวันที่ยี่สิบกว่าพายุยังสิเข้าอยู่นี่
ใช่คือว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ว่ามันสิ มันสิหนาวอ่ะ
โอ้ยมันสิเข้าอีกแล้วลูกลูกต่อๆมาอีกแล้วยังบ่หยุดเลย
บางเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดจนได้ซื้อน้ำดับหน้า
<laughs>
สุเนี่ย
ตอนดำนาน่าจะไตสุด
โดดมัน
มันใกล้เที่ยว
มาตอนเกี่ยวเพราะว่าลุยน้ำเกี่ยวเนาะโอ้ย
เหี้ย
โซ่พระเจ้าอยู่ได้
เดา
ดูตัวเองนะ เกี่ยวเข้าอยู่ในนี่นี่
มึงอย่าให้กูเด้อ
เมาเอา
กูเลี้ยวมึงไล่เถื่อกูอย่าเข้าอีกว่า
ฝนตก
ทิ่มหลายเติบบ่
มันค่าจะเปิด
หน่อยได้เข้าเจ็ดแปดสิบสอบนี่
เออ
ทิ่มร้าย ตามตามันได้ลอดป่ายที่
เออ
ได้ได้แบบนี้ อันปีน้ำบกก็ขี่รถเข้ามานี่แหละพี่น้องเอ้ย รถถอยสนุกมาประมาณ
ตามบ้าน
<laughs> บ่ โอ้ข่ากะลอยเด้อ
เออป่าก็ลอยน้ำ
อืม ต้นหมากกำลังอัน
ทางเรือ
สิใหญ่
ปืนไฟเขาจะคือปิดเรียบร้อย
เต้าลมเต้านั้นอยู่คือหนอง
อุ้ยมา
เต่าลม โอ้ยห้องมันสิแลดน้ำ
นี่สิแล้วนะ โอ้ย
ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่มันก็
เดี๋ยวมาแหวกเก็บเอาดอกแค่มาแกงใส่ปลา
เบ้ย
ยังจะไปกินของข้าเจ้าอยู่
เออ
ทำไมจะมาซอยข้าเจ้า
กินเลยนะมันก็ถ่วมตาย เอาไปกินซะก่อน
ถ้าน้ำบ่ลงก็ได้มาอยู่ดีอะไรพี่น้องเพราะว่า
มาอยู่แล้ว
ที่แล้วก็มาจังมันจะเตือนนับ
ปีแล้วนี่มาเลาะ
มากับทีมงานบ่าวฝั่งลาว
หลายเถื่อเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
บ่าวฝั่งลาวเปิดหับบริการ เดี๋ยวพังเบิ่งปีนี้พันอะไร
น้ำอ่อนแล้วบ๊อบ
คือเก่าอะไรพี่น้อง
อ่อนมันอ่อนน้ำมันอ่อนแล้ว สามจอกเลยคุณอยากใส่ทองอ่ะ เออ สามจอกแล้ว
พี่น้องก็กลุ่มนอน
เอ้านี่นี่ลอยน้ำแล้วนี่
เอาเลย
นี่นี่นี่เห็นแต่หัวนี่
เฮ้ย
โอ้ย
ลอยน้ำ
ลอยน้ำไปใส่เด้วะนี่
ตกใจ
เจ้าก็นั่นแหละ
อืม
บอกเลยครับ ไปเลยค่ะเออนี่นี่นี่ห้างนี่เนาะ มามาตามมาหุ่นห้างนี่นะนี่ที่เรียกนี่นะ
ห่านได้ว่าเขาไปขี่อันเฮืออะไรมันนั่นบูลังคาเด้เกิดจะทั้งเทิงหมดเลยเนาะ อืมพี่น้องเอ้ยคิดว่าสิบ่มีภาพ แบบนี้อีก ก็ยังมีอยู่คือเก่า
เออไม่บอกดอก
เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดหม้องไว้ของแล้วน่ะอยู่เทิงพู้นพี่น้องเอ้ย สถานการณ์
อันนี้สโมสรไก่แข่ง เอลาวบ้านอาหารน้ำ เกิดแล้ว คืออยู่ โอเค
เด้อมาตัวนี้
เออ
สิเป็นวัดพี่น้อง
ต้องลงเรือออกไปสู่
วัด
ปลาเข้าแล้วน้ำมันโยนมันก็ปลากองกองนี้ระดับแล้ว
ทาง
ฮะ
เรื่องกินคือประวัติทางครอบครัว
บอนี่แหละสูงกับหมูท่านี่แหละมัน
อ๋อ
เอา
นั่นแหละแต่ละปีก็มาผ่านวัดนั่นนี่แหละผ่านมานี่อยู่นี่
ทหารมันนี่เป็นทหาร
อืม ตอนอานาเซ่บ่
เออสูง
นะเต้บ่
เออ แม่น้ำเซอยู่ตอนน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาละโต๊ะ
ทหารเขาเจ้าอพยพซอยตาบ้านบ่ล่ะนะ
คนเครื่องออกแล้วอันนี้สิเป็นวัดพี่น้องเอ้ย
เรือใหญ่ เต็มเลย
พายจำพายเอ้า
ออกมาแต่สองคอนบ่เนาะเขาบ่ในหมู่บ้าน ออกมาแต่ทาง
อืม ขนเครื่องออกพี่น้องเอ้ย
มีงานบอกกันนี่มันใครเด้อ
อะไรได้กัน แม่ก็จะมาถ่ายเอาทำนี้ถ่าย อันนี้คือจัว
อืม พี่น้องเอ้ยเซอยู่ตะนะ
เซ่ตอนน่ะ แต่ละภาพละภาพในวิ
กินเด้อพาหลอดนั่นหลอดนี่นะ
เศร้าใจจุงเบย
กาดน้ำปิดแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
กันหาพี่เดียวนี่บ่
ปีที่ผ่านมานั่นเด้ หลังอันนี้เห็นแต่จอมมันน่ะเด้
ปีแล้วนี่เนาะ
เฮาขี่ผ่านไปนี่แล้ว
แม่นแม่น ผูกไก่ก็เต็มอยู่
อืม
ย่างมันก็บ่ถึงตรงนี้เลยเหือลังนี่หัน
ยันเรา
โอ้ยสาธุแน่
บ่ถึงเนาะ
มันบ่ถึงหรอก มันลงแล้วนะ
ดีให้ลง มันลงแล้วมันลงมันลงลงแจ้ง
มือเด้อมือเด้อชุมเจ้าเด้อ
มือเด้อ ไก่พี่น้อง
คือแซวแซวอยู่ทางนั้นนะ
มันคาวบ่เนี่ย
ขานะ
ขาใหม่บ่
ป้ายังระบาด
ค่ะ
เดี๋ยวนั้นอยู่อยู่ให้เราเนี่ยดึงเสาเลย
หนึ่งป้าอยู่ตู้
เอออะไรละบัด
อืมเราไปถึงเฮือนเรานี่
อืม
เออเฮือนเจ้าบ่นี่สาว
เออ
เออ
ขอบเจอขอบเจอ
สูงใครต้องเฮือนแต่สูง สูง
สู้ๆเด้อ
เอาตัวเข้าบ่ บ่เลยว่าถอยพุ่นจะติดจัก
อืมพี่น้องเอ้ย
เอายามันสิไปตื้นบอนบอนหงหมอเด้อบอนคิวเก่า
ย่านมันท่วมทุกปีอยู่บัดนี้
โอ้ยปีหน้าก็ท่วมอีกแล้วเครือลายน่ะ
โอ้
อยู่ไทยยังไม่ได้ลายโทเหล่า
จะปล่อยเขื่อน
เออ
<laughs> ป่อนผัดปล่อยเพื่อพร้อมกันอีกโอ้
นะ
อยู่น้ำเงือมันแม่นป้อยเมื่อวานนี่บ่
ย
สี่บอนพุ่นมันเอาเลยจ้ะ โยโยโย นั่นแหละ บ่บ่ได้แล้วเพิ่นก็ซอยเรืออยู่ด้วยท่วมกันนะครับกุ๊กแต่นำเฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอย่างนี้แหละ
<laughs>
โดย ได้แล้ว
อืม
โดย
เบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้องสิพาไปเบิ่ง
เซแล้วนะตัวนั้น
ตนานี่ได้เออ
เออพวกต้นเรือจักรมันเซแล้วนั่น
โอ้
เอออยู่ฮะ
น้ำไหลลัดแหละนี่เนาะ
เอาอีกแล้วเป็นบอกกูบอกแล้ว
กูบอกไล่เถื่อแล้ว
จักว่า จักหายจักเลยมา ก็บ้างค่ะ
ที่บางมันมีอย่าง
เออ
เห็นมึงดู ดู
หลังนี่ได้เนาะมาขี่เรือผ่าน
เขาจับนะเบิ่งแล้วเขาจับ
เออนี่แล้ว
นี่นี่ มาขี่เรือผ่านเลยมันข้าน
แบบเห็นนะ
มาขี่บูเรือราคา
เออ
อืมเนี่ยเนาะ
แบบนี้พนักงาน
ไป ต่อบ้านหาคำเรียน
อีหยังแหละ เอานี่ซองนี่ก็อยู่ในนี้
เออ หรือว่ามันก็คือบ่ลง
อ่า เบิ่งดูนี่เลย
อะไรครับมามาหากีฬากิน ได้มาเลย
อ่าแล้ว
เนี่ยพี่น้อง
มาเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศกันไปมาก็ยาก
ก็ฝากติดตามมาเด้อตามบ้านป่ามาหลอก ตามเซตามป่าเอ้ยตามเซ ตามบ้านป่ามาไม่อันมาหลอกน้ำท่วมได้เหมือนไม่ได้เข้าป่า
เพื่อนเพื่อนอะไรก็มาปีกายนี่มีแต่ผู้ลำลับมันดุยๆอยู่นะทางหน้าบ่ทางใด
ตรงนั้นอะไรอย่าง
อยู่นี่บ่เนาะน้องป้าเนาะ
เอ้ยจับ
หมู่บ่จะได้คนเขาเอาคนออกมาแล้วบ่
แต่มันช่วย
เออเออ
กูบ่มีสัญญาณ
อืมไปพี่น้องเอ้ย รถไถรถหยังก็ออกทันอยู่บ่
ทันเบิดปีปีกายเนี่ยเชียนัก
อ๋อ
สำบายเนาะ
โอ้สู้ๆได้ไม่ใหญ่เด้อ โด
นี่แหละเฮือนหลังนี่แหละมีแต่ผู้ติตุ้ยมันปีเกิดปีกายนี่นะ
เนี่ย แม่อะไรเนี่ย
มีแต่ผู้ติตุ้ยอยู่สมบูรณ์กันนะ
เขาหนักเนี่ยนี่ปูนาเนี่ย
ให้ประแดก
น้ำไหลแห้งพี่น้องเอ้ยออกมา
ประแดก
น้ำมันเข้ามาเตเชเนี่ยเนี่ย
เออ
น้ำไหลออกมา
น้ำไหลหลาดเนาะหลาดลงหลุมบ่
เจ้ายืนนะมันคือต่ำเลยนะ
เออมันตื้นบ่น่ะนะ
ตื้นในบ่อตลาดนะ
มาท่าคำเรียนก็สิบ่ทันนั้นหนักปานใดดอกมาท่าคำเรียนก็
ลาเรียนเจ้าว่า
น้ำไหลออกมาแต่ซี
เนี่ยมันเข้าเนี่ยบ่อแปลวเนี่ยเห็นบ่
อืมในเซตอนน่ะอันนี้พี่น้องนี่นะ
น้ำตาย โอ้ใจสั่นใจหาย โอ้อันยังไรพี่น้อง สวยมันบ่ได้พี่น้อง
สวนกล้วยพี่น้องเอ้ย
อ๋อหนังเรือนหลังปีดาวปีแล้วเรามา
เฮือนหลังนี่สูงแม่น
เหลือแล้วพอดีท่วม
เฮือนหลังนี่ บ่ย้านดอกเฮือนหลังนี่นะ
โอ้ที่กายนี่ก็บ่ฮอด แล้วนี่มันสูงนะให้ฮอดแอวมันเห็นบ่ฮะ
<laughs> ยังบ่ทันอันนั้น
ได้ หน่วยมัน ไว้
ทีนี้ฮอดใจเว้ย
แล้วมีแล้วมีลูก
โอ้
มันจะฮอดแอวเด้
อื ม
ใช่
เราเฮ็ดเองแล้วเรือนหลังนี้
เฮ็ดเองไหน
แม่นเขาเจ้าเว้าอยู่ว่าเฮ็ดเองเรือนหลัง
สร้างเฮ็ดเองนั่นมันอ่อน
ยังว่าเวลาน้ำท่วมเราบ่ได้หนีไปเราเช้าเล่นน้ำ
เห็นยังมาเห็นอยู่ใส่เฮ็ดใส่
ฮะ เราไปเบิ่งเห็นมาแล้วก็เฮ็ดใส่บ่
เออเฮ็ดใส่รถ
ผู้สาวอยู่ทางหน้านะดาว เห็นอยู่บ่
อ๋อแล้วผู้สาว
ดาวตาม อืมเจ้าเล่นน้ำ
ก็จะเล่นน้ำ
อันเอิ้นผู้บ่าวลงไปเล่นน้ำในนี่นี่นี่
โอ้น้ำสิเออ
เฮ้ย นี่สิเป็นบ่องลงกันเล่นสงกรานต์นะเด้พี่น้องแม่น นี่สิเป็นหลักบ้าน
เวลาบ้านของทาก็เรียน
<laughs> บ้านทางคำเรียน ฮอดบ้านทางคำเรียนแล้วบ่
เออฮอดแล้วถูก
นี่ตลาดได้เนาะ
เออตลาด
เราเคยมาตำบักหุ่งอยู่เด้ในนี่นะ ปีกายนี่เคยมาตำบักหุ่งในนี่แหละ
หาคำเรียนของเขามาตำหุ่งบ่
แม่นนี่เฮาตำในนี่แหละนี่เฮากินข้าวอยู่เฮือนหลังนี่เด้นี่
โอ้นี่นี่เขาของเก่าเพื่อนแล้วนี่
เรือนครูจานซ้อนนี่
แม่นแม่นเฮากินข้าวเฮือนหลังนี่แหละ
ภาษาคำเรียน
แม่น ตำบักหุ่งอยู่เพิ่นวินดังนะ
เป็นวินบอกเรา ปีนี้น้ำบกสิมาอีกกี่บ่บ่ฝั่งเราเอ้ย
ติดไฟแล้วไฟก็ ติดสองคืนเลยสามคืนแล้วก็ดับ
เออ
ฟ้าลงหมดแล้วเขาจังเสียนเขาอย่างนั้นมันจะไฟก่อนคน
แม่นแล้ว ย่านไผหัวไผหยังเขาเจ้าก็เอาติดไปซั่น อืม
นั่นแหละถ้าคนสูงนั่นนั่นนะ ถ้าคนสูงย่างไปใช้ก็สบาย
น้องจ้าเสียหาเสียยิง
นั่นแหละเขาว่านั่นแหละเขาว่าประสด
<laughs> คนสูง <laughs> ซื่อๆอีกนะ
ประสดแล้วนะ ยังมันปล่อยป่าเขาบอก
พอทางนี้เขาจะเห็นเรื่องสูง
พอเฮ็ดสามชั้นพุ่นเนาะเฮือนน่ะ อยู่ชั้นที่สามยามน้ำบ่
เฮ็ดได้มากับโมได้ดอกคำคำมีคำเสียเนื้อเราสองสามชั้นไปซื้อดินอยู่อยู่โคกดีกว่า สามชั้นก็บ่มีความหมาย
<laughs> แม่นเนาะ
เออ
ได้แต่อาศัย
เออ
เออ ต่อไปในคันท่วมผู้ปีย่านได้ย้ายบ้านอยู่เนาะ
มันจะเป็นบ้านล่าง
มันสิเป็นบ้านร้างบ้านห้างไปเบิดแหละ
อ่า
สถานการณ์แนวนี้นะ
เอาใจว่าปู่พี่น้องโอ้ย
ผมแนะนำเสียเข้ามาก็เจ้าเห็นอันตราย
เก็บเก็บโฮมเงินถูกก็ซื้อดินอยู่โคกกูเด้อบาทนี่นะ
แม่
มันสิถ่วมกัน
อยู่โคกเขาเจ้าผัดขายแพงขายโกงราคาอะไร
ล็อกเดียวน้อยๆก็เป็นแสนสองแสนบาท
อยู่อันบ่อนนี่นะมันสิสูงแน่นอนบ่อนนี้เนาะ
ดินสุข่อยได้อยู่ดงกระโยงหมดซื้อนั่น
เนาะ
อยู่ในกันยังใครจะซื้อดินเขาฐานเฮ็ดเหือนเนี่ยใครแต่เฮ็ดเหือนจ้างสร้างมันนั่น
ไปซื้อทางบ้านทุกข่อยกูเด้อไปซื้อทาง
หกหมื่นห้า
หลาย
บ้านเฮาผมจังคือ
บ้านไหน
สว่างนะโม
ที่สว่าง
โดย
<laughs> สิสว่างน้ำโมงพู้นแหละ
บ้านนั้น
อืม
บ้านนาโมงกับบ้านนั้นเท่านั่นดิ บ้านเท่าเดชนั่น
แม่นนะ
เดชปฏิกาตะกี้เขา
แม่
แม่นแม่น
เขา
อยู่อาลาดผู้เดียวนี่นะ
แม่นแม่น
ยาลัดบ่แม่น
เราอยู่
พี่น้องคือข่อยหั่นแหละ
บ่
ลุงเดชนะ
อืม มีกัน
มีเท่านึงคือว่าคนบ้านนาวัดปังบ่มาเอา มาเอาเมียอยู่หันเด้ป้ากันเด้ใกล้วัดเด้บ้านซีบ้านนาโมงน่ะ
เพื่อนจะขอใกล้วัดบานโม
บ่
โดย
เรามีเต้นมีงานค่อยฮู้ค่อยเคยไปขายของเนี่ย
อ๋อ
โดย
บ้านนาบอนบ้านนาโมงนี่ก็บังฮัดนะนี่
โดย
ร้านเจ้าของแหละอยู่บ้านนาโมงน่ะ บังฮัดสดีเพิ่นน่ะ
อ๋อ มันตื้นบ่บ่อนนี่
บ่ดื้อเนาะไปได้เฉย
เออ เออ